สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์มะกอกฝรั่งค่ะ นะคะ มะกอกฝรั่งนี้เราได้เก็บมาจากที่ต้นของเรา นะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้ทำดองนะคะ ปกติแล้วนี่มะกอกฝรั่งเยอะๆเราจะดองสามรสนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจก็ไปดูที่คลิปได้เลยนะคะ อันดับแรกนะเพื่อนในการทำไวน์นะคะเราจะใช้เนื้อมะกอกตัดแต่งแล้วเนี่ยนะคะ ห้าร้อยกรัม น้ำลิตรครึ่งนะคะ ใช้น้ำตาล สามร้อยกรัม แล้วก็ยีสต์ขนมปัง หนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ อันดับแรกเราจะทำการปอกเปลือกก่อน เราจะปอกเปลือกนะเพื่อนนะ เราจะปอกเปลือกแบบนี้จนเสร็จแล้วไปล้างแล้วมาเฉาะให้ดูนะเพื่อนนะหลังจากที่เราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างสะอาดนะคะเพื่อนนะ ทีนี้เราก็จะมาเฉาะ ถ้ายังไม่แก่นะคะ เขาจะมีรสเปรี้ยวกอกนี้เขาจะมันๆเปรี้ยวๆ หั่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปต้มน้ำกันนะเพื่อน หลังจากเราเฉาะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต้มเลยค่ะเพื่อน น้ำเดือดแบบนี้นะคะ น้ำตาลที่เราชั่งไว้นะคะ ใส่เลยนะคะ ตามปริมาณที่เราชั่งไว้ ใส่เสร็จแล้วคนด้วยนะเพื่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยน้ำตาลอาจจะติดก้นหม้อไหม้นะคะ น้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ มะกอกฝรั่งที่เราหั่นไว้เนี่ยใส่ลงเลยค่ะนะคะ หนึ่งหรือสองนาทีก็พอนะ นี่เขาเปลี่ยนสีแล้วค่ะนะคะ เราเอาแค่ลวกๆนะคะ ไม่ได้ต้มสุกนะ ลวกได้แบบนี้แล้วเราปิดไฟเลยนะคะพอเขาอุ่นสัมผัสได้เราจะมาปลุกยีสต์ค่ะนะคะ ปลุกยีสต์เราก็ใช้น้ำผลไม้ที่เราต้มเนี่ยนะคะ น้ำอุ่นเนี่ยค่ะนะ ที่มีน้ำตาลแล้วเนี่ยค่ะ เพราะยีสต์จะต้องมีน้ำตาลนะคะ เขาถึงจะตื่นมากินค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ หนึ่งช้อนชา แล้วเพื่อนก็คนนะคะ คนแบบนี้นะเพื่อน ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีเขาก็ขึ้นแล้วค่ะถ้าคนแบบนี้แล้วไม่ขึ้นเนี่ยนะคะ ใช้ไม่ได้ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ เขาจะค่อยๆฟูขึ้นมาเพื่อนเห็นไหมคะ น้ำจะเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อยีสต์แข็งแรงแบบนี้นะคะ เพื่อนก็ใส่หม้อเลยค่ะนะคะ เพราะว่าในหม้อก็เย็นแล้วนะคะ พอใส่แล้วคนให้เข้ากันนะคะ พอเพื่อนใส่ยีสต์ในหม้อ ของน้ำผลไม้นี่จะเห็นว่าเขาขุ่น นะคะ เราคนทั่วแบบนี้แล้วเราก็นำใส่ขวดโหลค่ะ ขวดโหลนี้นะคะ ทุกครั้งในการทำนะคะ เพื่อนต้องลวกเสมอนะคะ ลวกแล้วก็ให้แห้งแล้วค่อยมาใส่ก็ ตักเอาแต่เนื้อใส่มาก่อนเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวน้ำเททีหลัง นะพอเอาเนื้อลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำลงเลยค่ะ เทน้ำลงเลยทั้งหมดนะคะ ปิดครอบไว้เฉยๆนะเพื่อน นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยีสต์ทำงานแล้วก็จะมีอากาศ ดันขึ้นมานะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะเพื่อนนะ วันที่ที่เราหมักนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก สามสี่ วัน ไวน์ผลไม้อีกชนิดหนึ่งของเรานะคะ ก็มะกอกฝรั่ง ก่อนที่เราจะนำไปน็อกเนี่ยเราจะชิมก่อนนะคะ ว่า แอลกอฮอล์ที่เราพอใจหรือยังนะคะ ชิม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แอลกอฮอล์เขาเกิดเร็วมากแค่ สามวันเราจะน็อกเลยนะ ไม่ต้องรอถึงห้าวัน เพราะอากาศร้อน ก่อนกรองจะให้เพื่อนดูก่อนนะคะ ยีสต์เขาตก ก้นขวดแล้วค่ะ กรองแต่น้ำเป็นน็อกนะคะเพื่อน เพื่อนดูนะคะ ตะกอนขาวๆไม่เอานะคะ เอาแต่ใสๆค่ะ เดี๋ยวเราไปน็อกกันนะเพื่อนนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำไวน์มะกอกมาน็อกเลยค่ะ พอลงมาน้ำร้อนแล้วเพื่อนก็ขวดเพื่อให้ความร้อนเนี่ย กระจายทั่วนะก็ดูนะคะ ความร้อนเดือดที่ขอบหม้อแล้วนะคะ แล้วเราก็สัมผัสหม้อเนี่ย สัมผัสไม่ได้แล้วนะคะ ร้อนเกิน แบบนี้เราใช้ได้เลยค่ะ ยกรอให้เย็นแล้วก็ไปใส่โหลไว้เพื่อที่จะ บ่มต่อค่ะ ไวน์มะกอกฝรั่งของเรานะคะ หลังจากน็อกแล้วเนี่ยนะคะ อุณหภูมิลดลงแล้ว ถึงยังเย็นไม่สนิทก็สามารถที่จะบ่มต่อได้เลยนะคะ เราได้นำโหลไปล้างนะคะ ลวกน้ำแล้ว เราก็จะมาบ่มต่อเทใส่แบบนี้เลยนะคะ เราล็อกได้เลยนะคะเพื่อน ล็อกแบบนี้ล็อกสนิทเลยนะคะ ไม่ลืม ป้ายชื่อค่ะ กับวันที่หมักต่อ เพราะเวลาเพื่อนมาดูเนี่ยจะได้จำได้ค่ะว่าเราหมักมากี่วันกี่วันนะคะ ได้สีแบบนี้นะเพื่อนนะ สวยนะเพื่อน ขาวสวยค่ะ อมเหลืองอีกสามวันนะเพื่อนนะ มาดูกัน ไวน์มะกอกฝรั่งของเรา หลังจากน็อกไว้สามวันนะคะ เขาตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกอนนี่อยู่ข้างล่างนะเพื่อนนะ นะคะ ตะกอนนี่อยู่ข้างล่าง ใสมากเลยค่ะ การที่เราหมักด้วยน้ำตาล นะคะ น้ำที่ได้นะคะ จะออกสีเหลืองนะคะ เราได้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อนๆค่ะ ประเภทไวน์ขาวต่างๆเลย นะคะ ดูตักให้เพื่อนดูก่อนนะคะ ที่ตักได้ก็ใสๆค่ะเพื่อนในภาชนะเนี่ยค่ะ นะคะ จะใสๆนะคะ เพื่อนๆดูในแก้วนะคะ ออกมาไม่สีก็ใสๆขาวๆเป็นไวน์ขาวนะเพื่อน ไวน์มะกอกฝรั่งเนี่ยน้ำเท่ากันนะเพื่อนแต่ได้เยอะกว่านะคะ เพราะว่า กากของเขาไม่อมน้ำค่ะ นะคะ เรารินได้เยอะกว่า กากไม่อมน้ำ ไม่เหมือนกับข้าวโพดนะคะ เราจะรินได้น้อยมาก เพราะว่าข้าวโพดนั้นเขา เราปั่น นะคะ มันก็เลยได้น้ำน้อย แอลกอฮอล์จะต่ำๆนะเพื่อนนะ ไม่แรงมากค่ะนะคะ หวาน เล็กน้อยนะคะ คือพูดง่ายๆแล้วถ้าคนที่ชอบทาน น้ำขาว แบบ ต่างจังหวัดบ้านนอกบ้านนอกนะเพื่อนก็จะบอกว่าทานฉุนๆไม่หวาน เหมือนกับไวน์ชนิดอื่นผลไม้ชนิดอื่นเพื่อนๆถ้าที่บ้านมีมะกอกฝรั่ง ลองทำนะคะลองนำมาทำไวน์แล้วก็ชิมว่าอร่อยไหมนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับไวน์ผลไม้ไทยๆในชนิดอื่นอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ